สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการสื่อสารในยุคดิจิทัล คือมันเปลี่ยนไปเยอะมากจริง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มานี่ครอบคลุมหลายเรื่องเลย ตั้งแต่แบบพื้นฐานมาก
ๆ ครับ พื้นฐานแล้วก็ไปถึงเรื่องโซเชียลมีเดียมารยาทออนไลน์จนถึง AI ที่แบบว่ากำลังมาแรงเลย
ๆ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเหมือนมาสกัดแก่นสำคัญสำคัญออกมาดู ว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง เทคโนโลยีมันเปลี่ยนวิธีที่เราคุยกันติดต่อกันไปขนาดไหนแล้ว
เริ่มจากแก่นเลยไหมครับ การสื่อสารจริง ๆ มันคืออะไร
ได้ค่ะ จริง ๆ แก่นมันก็ง่าย ๆนะคะ คือการส่งข้อมูล ความรู้สึก ความรู้จากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่ง
ผ่านองค์ประกอบที่คุ้นๆกัน ผู้ส่งสาร สาร ช่องทาง ผู้รับสาร
ใช่ค่ะ ตัวสารก็จะมีทั้งเนื้อหา มีรหัส มีการเรียบเรียงอะไรแบบนี้ แต่พอมายุคดิจิตอลไอ้ตรงช่องทางกับรูปแบบสารเนี่ยนะคะที่เปลี่ยนไปเยอะ
อ๋อครับ จากเมื่อก่อนอาจจะเป็นจดหมาย คุยกันต่อหน้า ตอนนี้มันกลายเป็นข้อความแชท รูปภาพ สติกเกอร์ วิดีโอสั้น
มีไลฟ์สดอีกนะคะ ผ่านเน็ต ผ่านมือถือ คอมพิวเตอร์ มันหลากหลายมาก
ๆ ใช่ครับ มันเร็วขึ้นสะดวกขึ้น แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าคุณภาพการสื่อสารมันเปลี่ยนไปไหม
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือวัตถุประสงค์เดิมๆ อย่างการแจ้งข่าว สอน ให้ความบันเทิง ชักจูงใจ อันนี้ยังอยู่นะคะ
ครับ
แต่ความเร็วความหลากหลายของดิจิทัลเนี่ย มันก็สร้างทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายใหม่ๆ ขึ้นมาด้วย ที่เห็นชัดๆ เลยก็คือเรื่องของโซเชียลมีเดีย
ครับ พวก Facebook IG TikTok Twitter อะไรพวกนี้ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้วจริง
ค่ะ มันเป็นพื้นที่ให้เราเชื่อมต่อ แลกเปลี่ยน แสดงตัวตนได้แบบไม่เคยมีมาก่อนเลย มีตั้งแต่บล็อกส่วนตัวเว็บไซต์ไปจนถึงแพลตฟอร์มใหญ่
ๆ อย่าง Facebook นี่ก็เปิดมานานมากตั้งแต่ 2004 คนใช้เป็นพันล้านเลยมั้งครับตอนนี้
ๆ ใช่ค่ะ หรือ YouTube สำหรับวิดีโอ Pinterest ไว้แชร์รูปภาพ คือมันเยอะมากจริง
ประโยชน์มันก็เยอะนะครับ เชื่อมต่อเพื่อนเก่า เจอเพื่อนใหม่ แลกเปลี่ยนความรู้ หางาน โฆษณา ช่วยเหลือสังคมก็ยังได้
ๆ ถูกต้องค่ะ ประโยชน์ชัดเจนมาก แต่ในเอกสารก็พูดถึงอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน ที่เป็นเหมือนดาบสองคม
หมายถึงพวกเรื่องความเป็นส่วนตัว การหลอกลวง fake news อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องผลกระทบต่อสุขภาพจิตด้วย การเปรียบเทียบ การเสพติดข่าวสาร การใช้เวลามากเกินไป
ครับครับ ซึ่งการจะใช้ประโยชน์จากมันให้ดี ก็ต้องมาพร้อมกับความเข้าใจ ความรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่เรื่องถัดไปเลยก็คือ มารยาทดิจิทัล หรือ Digital Etiquette
อ๋อ มารยาทบนโลกออนไลน์นี่เอง มันสำคัญยังไงครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความสุภาพในการพิมพ์คุยกัน
ครับ
แต่มันคือหลักปฏิบัติเลยค่ะ เพื่อให้สังคมออนไลน์มันน่าอยู่ขึ้น ปลอดภัยขึ้น เช่น ไม่แชร์ password เช็คเงื่อนไขการใช้งาน
การตรวจสอบข้อมูลก่อนแชร์ด้วยใช่ไหมครับ ไม่ส่งต่ออะไรมั่ว
ใช่ค่ะ ตรวจสอบความน่าเชื่อถือ อ้างอิงแหล่งที่มา ไม่เอาข้อมูลส่วนตัวคนอื่นไปเผยแพร่ ถ้าเขาไม่อนุญาต
การใช้ภาษา การไม่สร้างดราม่า ไม่สร้างความขัดแย้ง อันนี้ก็รวมด้วย
รวมค่ะ แล้วก็เรื่องการให้เกียรติเวลาคนอื่นด้วยนะคะ แบบว่าจะติดต่องานหรือส่งข้อความก็ดูเวลาด้วยนิดนึง
ครับครับ การให้เครดิตเจ้าของภาพหรือข้อมูลที่เราเอามาใช้อันนี้ก็สำคัญ
สำคัญมากค่ะ คือต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราโพสต์เราแชร์ เหมือนสร้างความเคารพกันในโลกออนไลน์
ครับ จากเรื่องโซเชียล เรื่องมารยาท ขยับมาอีกเรื่องที่ใหญ่ไม่แพ้กันเลยคือ AI ปัญญาประดิษฐ์
ค่ะ AI หรือ Artificial Intelligence ระบบที่พยายามจะคิดเรียนรู้ให้เหมือนมนุษย์เรา
ตอนนี้มันเริ่มเข้ามาในการสื่อสารเยอะขึ้นไหมครับ
เยอะขึ้นมากค่ะ ตั้งแต่แชทบอทที่ตอบเราอัตโนมัติ การแปลภาษา การช่วยสรุปข้อมูล
อ๋อครับครับ
หรือแม้แต่การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อสร้างเนื้อหาให้ตรงใจเรามากขึ้น ในทางการแพทย์ก็มีนะคะ ช่วยวินิจฉัยวางแผนการรักษา
ในบ้านเราล่ะครับ มีการนำ AI มาใช้ยังไงบ้าง
ก็มีความพยายามเยอะนะคะ อย่างเรื่อง Thailand 4.0 การลงทุน 5G พวกนี้ก็เพื่อรองรับเทคโนโลยีดิจิทัล แล้วก็มีเรื่องการพัฒนาคน อย่างโครงการของหัวเว่ยที่มีอาเซียน Academy หรือรถดิจิทัล
อ๋อ ที่เขาไปสอนทักษะดิจิตอลตามที่ต่าง
ใช่ค่ะ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็พยายามลดความเหลื่อมล้ำให้คนเข้าถึงเทคโนโลยีได้มากขึ้น
ๆ ก็น่าสนใจครับ มันไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสารแล้ว แต่เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมเลย
ถูกต้องค่ะ
สรุปแล้วการสื่อสารนี้มันเดินทางมาไกลมากนะครับ จากหลักการเดิมๆ พอมาเจอเทคโนโลยีดิจิตอลโซเชียลมีเดียแล้วก็ AI เข้าไปอีก มันก็ทั้งสะดวกขึ้น เปิดโอกาสใหม่
แต่ก็ซับซ้อนขึ้น แล้วก็มีเรื่องท้าทายใหม่ ๆ ให้เราต้องเรียนรู้ปรับตัวกันตลอดเวลาเลยค่ะ เป็นยุคที่แบบว่าเชื่อมต่อถึงกันหมด แต่ก็ต้องมีสติในการใช้งานมาก ๆ เลยค่ะ
ๆ ครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมอยากทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดนิดหนึ่งนะครับ ว่าในโลกที่ทุกอย่างมันเร็ว มันเชื่อมถึงกันง่ายขนาดนี้ เราจะหาจุดสมดุลได้ยังไงระหว่างการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีให้เต็มที่ กับการรักษาคุณค่าเดิมๆของการสื่อสาร มารยาทความเป็นส่วนตัว
อืม เป็นคำถามที่ใหญ่มากเลยค่ะ
แล้วก็อีกคำถามคือ AI เนี่ยมันจะพาการสื่อสารของเราไปในทิศทางไหนอีกในอนาคตที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงตอนนี้เลยก็ได้
ค่ะ คงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปเรื่อย ๆ เลยค่ะ เพราะเทคโนโลยีมันไม่หยุดพัฒนาจริง ๆ